สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่จางเยี่ย Rainbow Mountain นะคะหรือที่เรารู้จักกันในชื่อภูเขาสายรุ้งจางเยี่ยนะครับ ซึ่ง Rainbow Mountain เนี่ยฮะจางเยี่ยเนี่ยอยู่ในมณฑล กวานซู่นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่ชิงไห่นะครับ จริงๆแล้วโดยปกติแล้วเนี่ยคนทั่วไปที่จะมาเที่ยวที่ Rainbow Mountain เนี่ยเขาก็จะไปที่มณฑลกวางซู่แล้วก็จะถือโอกาสเนี่ยไปเที่ยวที่อื่นอีกหลายๆที่ในมณฑลกวางซู่นะเพราะว่าก็มีสถานที่มากมายเลย แต่พอดีครั้งนี้เนี่ยผมเวลาไม่ค่อยมีนะแต่ว่าก็อยากจะไปดูภูเขาสายรุ้งสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะฮะก็เลยเเดินทางจากที่ชิงไห่เนี่ยไปที่กวานซู่นะฮะถ้าเกิดเราเดินทางโดยรถเนี่ยก็จะเสียเวลาค่อนข้างมาก ประมาณ สามร้อยหกสิบถึงสามร้อยแปดสิบ กิโลเลยนะก็อาจจะใช้เวลาถึง ห้าถึงหก ชั่วโมงนะครับแต่ว่ามันมีช้อยทางเลือกที่ดีฮะเราสามารถขึ้นรถไฟความเร็วสูงนะฮะหนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะประมาณแค่ สอง ชั่วโมงเราก็จะถึงที่มณฑลกวางซู่กันนะฮะแล้วเราก็ต่อรถนิดหน่อยนะฮะก็จะถึงที่ Rainbow Mountain นะฮะเราก็สามารถที่จะเดินทางไปเช้าเย็นกลับได้นะครับเหมือนผมนะฮะที่จะเดินทางไปในทริปนี้นะครับได้ยินข่าวว่าปวดขี้แหละครับ
ปวดฉี่
แล้วตกลงสรุปแล้วได้เข้าห้องน้ำไหมเนี่ย
เข้า
ได้เข้าเหรอ
กั้นใจ
แน่ใจ
กั้นใจ
กัน
ห้องน้ำเข้าไปเนี่ยโหกลิ่นโชยออกมาด้านนอกเลย ไม่ไหวจริงๆ
จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าในประเทศจีนเนี่ยก็มีการพัฒนาเรื่องห้องน้ำเนี่ยดีค่อนข้างเยอะดีดีกว่าแต่เก่าเยอะมากๆนะจากสมัยก่อนที่ผมเคยมาสิบกว่าปีเนี่ยนะฮะก็แบบโอ้โหห้องน้ำนี่สุดยอดนะแต่ตอนนี้นี่ก็สะอาดครับแต่ถ้าเปรียบเทียบกับบ้านเรานี่มันก็คงจะเทียบกันไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปกวานซู่กันนะฮะเราต้องออกที่ เกตสิบกับสิบเอ็ดนะครับเข้าช่องนี้เลยฮะแต่ว่าตอนนี้ก็ต้องรอรถไฟก่อนนะครับยังไม่มาเลยนั่งรอรถไฟนะฮะไม่มีอะไรทำนะเดี๋ยวเราเดินสำรวจกันในสถานีรถไฟก่อนว่ามีอะไรกินกันหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเราก็ไปเดินเล่นกัน ดูร้านใหญ่ดีกว่าว่ามีอะไรกิน เหมือนเหมือนเหมือนกันเลยฮะจะมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป นี่น่ากินปะเนี่ย ราคาเท่าไหร่ครับ ยี่สิบห้าหยวนนะครับ เก้าหยวน
เฮ้ยเป็ดอ่ะเป็ดหรือเนื้อวะ
แปดหยวน อ๋อ อันนี้น่าจะเป็น เนื้อมั้งครับแปดหยวน เครื่องดื่มนะฮะก็มีครบเลย เครื่องดื่มก็มีนะหลากหลายมาก น้ำอัดลม น้ำชา อ๋อเป๊ปซี่ ขวดทรงสวยมาก แต่ไม่ค่อยเย็นอ่ะ เหมือนที่นี่ก็จะแช่ไว้ในแต่ตู้เย็นนะฮะ แต่ว่าเขาไม่เปิด มันไม่เย็น อาหารว่างนะฮะ ของคนจีนนะฮะ ด้านล่างนี่จะเป็นไส้กรอกนะฮะ ที่นี่อ่ะไส้กรอกก็จะเป็นแพ็คอย่างเงี้ยเปิดแล้วทานได้เลย ไม่ต้องแช่ตู้เย็น ไม่ต้องอุ่น ไม่ต้องอะไรเลย สะดวกมากนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ ไข่พะโล้ ไข่น่าจะเป็นคล้ายๆไข่พะโล้นะฮะ นี่ มันก็จะมีไข่เยี่ยวม้าด้วยครับ โอ้ น่องไก่พร้อมทาน ที่นี่แบบอาหารเขาแบบจะแพ็คเป็นแบบนี้แล้วก็ทานได้เลยนะ ไม่ต้องอุ่นด้วย ถ้าเป็นบ้านเรานี้อันนี้ต้องแช่ตู้เย็นแล้วเนี่ย นี่อันนี้ของของชอบผมเลยฮะ เป็นเม็ดทานตะวัน เม็ดกุจีนะฮะ นี่ก็จะเป็นพวกเค้ก แบบว่าจะหา snack แบบบ้านเรานี่ยากนะฮะ หายังหาไม่เจอเลย อ๋อ นี่โอริโอ อ่ะเจอแล้วครับ เลกระป๋องนะฮะ เลสแต็ก อันนี้อะไรเนี่ย เจลลี่ อืม ไม่ค่อยแบบ snack ของขบเคี้ยวไม่ค่อยหลากหลายเลย สู้เซเว่นบ้านเราไม่ได้นะฮะ อันนี้ของที่เราซื้อนะครับ เอาไว้กินบนรถไฟที่เราจะเป็นเสบียงกินกันสองชั่วโมงนะครับ ยอดเงินเท่าไหร่แล้วเนี่ย ทั้งหมด แปดสิบสี่ หยวนนะครับ น้องสาวผมตามหากาแฟสดที่ประเทศจีนฮะ ยังไม่เจอเลยครับ ส่วนมากก็จะเป็นกาแฟกระป๋องนะครับสามช่องนี้เราเข้าไม่ได้นะ เพราะว่าสำหรับคนประเทศจีนที่ใช้บัตรประชาชน ส่วนเราต้องเข้าช่องนี้นะ เป็นเลนพิเศษ ต้องตรวจพาสปอร์ตนะครับเพื่อนครับ เห็นตรงนู้นบอกครับ รถไฟตู้สีเขียวนะครับ พรุ่งนี้เนี่ยเราจะนั่งรถไฟขบวนนี้นะครับ ไปที่ลาซาทิเบตกันนะฮะ ตื่นเต้นมากนะฮะ เพราะว่ารถไฟที่ไปทิเบตเนี่ยจะมีความแตกต่างจากรถไฟอื่นๆนะฮะ มันก็จะดูแบบ อืม มีความขลังนิดนึงนะฮะ แล้วก็เป็นตู้นอนด้วยนะครับบนรถไฟก็มีขาย snack ด้วยนะครับ ของกินแล้วก็เครื่องดื่มนะครับ มีเคาน์เตอร์บาร์อยู่ ที่นั่งที่เราจองมานะครับ ก็จะแยกแยกกันหมดเลย สามคน สาม cabin นะฮะ แล้วเราก็มาลักไก่กันนะจะลองดูว่าที่นั่งตรงนี้เนี่ยบางทีมันว่างเราลองนั่งดูก่อนฮะ ถ้าไม่มีคนมาแล้วก็เหมาตรงนี้แหละครับ เราจะไม่ย้ายแล้ว เพื่อนคนไหนที่เดินทางข้ามมณฑลโดยรถไฟนะฮะความเร็วสูงเนี่ยก็ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องกระเป๋านะฮะเพราะว่าใน cabin เนี่ยเขามีที่วางกระเป๋าให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูด้านหลังนะฮะนี่ฮะเราสามารถวางกระเป๋า ด้านบนได้นะฮะก็เป็นที่วางกระเป๋าอยู่เหนือศีรษะเลยเลยนะครับก็สะดวกสบายดีในการเดินทางนะครับ
ห้องน้ำรถไฟสะอาดกว่าบนสถานีนะครับตอนนี้ ถ้าอยากจะเข้าก็เข้าบนรถไฟน่าจะดีกว่าตอนนี้ครับ
ขนมเพื่อนๆก่อนนะฮะอันนี้เป็นสาหร่ายนะครับ ก็แกะมาหน้าตาน่ากินมากเลยนี่ สาหร่ายนะแกะมาแล้วตรงกลางนี่เป็นแอลมอนด์เลย เดี๋ยวเรามาชิมเดี๋ยวรสชาติเป็นไงบ้าง กรอบมาก ก็ เหมือนสาหร่ายแผ่นปกติทั่วไปแต่ว่าด้านในมีถั่ว อืมก็รสชาติแปลกดี อร่อยนะครับบ้านเรายังไม่มีขายแบบนี้ วันนี้ก็เป็นชาบ๊วย อร่อยเหมือนกันนะยี่ห้อนี้ มันหอมแล้วก็ มีกลิ่นบ๊วยด้วย นั่งรถไฟมาแค่สถานีเดียวนะฮะเราเราก็ลงกันที่จางเยี่ยฉี station นะฮะแล้วก็เดินออกไปนะฮะแล้วเราต้องนั่งรถต่อไปที่ จางเยี่ย Rainbow Mountain นะครับ เราเจอ driver แล้วนะครับคนนี้เป็น driver ของเรานะฮะ ที่จะพาเราไปเที่ยว
This is Mister Ding,
ภูเขาสายรุ้ง
our new driver.
เอ้
Here，三呃三个客人加我。
你好你好เราต้องนั่งรถจากที่ ตัวเมือง จางเยี่ยนะฮะมณฑลกวางซู่นะฮะไปประมาณสักสี่สิบนาที ก็จะถึง Rainbow Mountain นะครับความสูงที่ เมืองจางเยี่ยนะครับมณฑลกานซู่เนี่ยก็จะอยู่ต่ำกว่าที่ชิงไห่ประมาณหกร้อยเมตรนะครับ ก็ทำให้เรารู้สึกว่าหายใจได้สะดวกสบายขึ้น นี่มันคือลูกอะไรอ่ะ fig อ๋อไกด์บอกว่าเป็นลูก fig นะครับ
锁阳。哦，这是肉苁蓉。哦，这个这个咋卖的？
คืออะไรครับอันนี้
一斤一百。哦。
อันนี้เหมือนเส้นผมเลย คืออะไรไม่รู้นะครับ
多少钱一斤？
มันเผาครับ
十块钱一斤。
ซื้อควายนะครับ โอ้ไส้กรอกไส้กรอกทอดน่าทานมากนะครับแล้วเขาก็จะมาคลุกกับหม่าล่า ว้าวมาถึงแล้วนะครับ จางเยี่ย Mountain นะครับ หรือว่าภูเขาสายรุ้งจางเยี่ยนะฮะ ด้านในเนี่ยก็เป็นจุดขายตั๋วนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นจุดบริการขายตั๋วนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูราคาค่าตั๋วกัน ค่าตั๋วเนี่ยคนละ เก้าสิบสอง หยวนนะครับ ก็คือรวมค่าเข้าแล้วก็รถบัสนำเที่ยวนะครับ ทั้งสองอย่างเลย ได้ตั๋วมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังดูที่มีอะไรบ้างเนี่ยอ๋อ ก็จะมีรายละเอียดการเดินทางท่องเที่ยวด้านในนะครับ ด้านในมีขี่อูฐด้วยนะคะ ราคาคนละ หนึ่งร้อย หยวนนะครับ แล้วก็มีนั่งบอลลูนด้วยคนละ สองร้อย หยวนครับ ใครสนใจนั่งเฮลิคอปเตอร์ก็มีนะครับ แปดร้อยแปดสิบ หยวน การท่องเที่ยวในภูเขาสายรุ้งจางเยี่ยนะฮะ ก็ไม่ได้ยากนะฮะ สะดวกสบายมากนะ พอเราเข้ามาด้านในเนี่ย เขาก็จะมีรถบัสให้เรานั่งนะครับ แล้วเขาก็จะจอดตาม station ต่างๆ ให้เราลงไปเที่ยว หลังจากที่เราเที่ยวเสร็จเนี่ย เราก็มารอที่ station เดิม แล้วก็นั่งรถบัสก็จะวนรอบเป็นวงกลมนะฮะ ท่องเที่ยวอยู่บริเวณด้านใน แต่เห็นไกด์เขามีบอกผมนะฮะว่าที่นี่เนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณเอ่อสี่จุด point ที่ให้เราลงนะฮะ แต่จุดที่เป็นไฮไลท์ที่สวยที่สุดจะอยู่จุดที่สอง แล้วก็จุดที่สี่นะฮะ อันนี้เรายังไม่เชื่อนะฮะ เดี๋ยวเราต้องไปดูด้วยตาเราว่ามันจะไฮไลท์จริงๆหรือเปล่านะครับ มาถึงด้านในภูเขาสายรุ้งจางเยี่ยแล้วนะครับ ก็มีความสวยงามแปลกแตกต่างดีนะฮะ เพื่อนๆอาจเนี่ยสงสัยว่าทำไมภูเขาที่เนี่ยมันถึงมีเจ็ดสีนะครับ เพราะว่าภูเขาที่นี่เนี่ยมันเป็นภูเขาหินทรายแดงนะครับ ที่ทับถมกันมาเป็นล้านปีเลยนะฮะ แล้วเมื่อเขาโดนทั้งลมทั้งแดดทั้งฝนเนี่ยนะฮะเป็นเวลานานๆมากๆหลายปีนะฮะ มันก็ทำให้เกิดการกัดเซาะของชั้นหินแล้วก็ด้านในชั้นหินเนี่ยก็จะเป็นสีต่างๆตามที่เราได้เห็นเลยนะครับ ก็ภูเขาสายรุ้งเนี่ยไม่ได้มีที่จีนนะฮะ ก็มีที่เปรูด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดแรกที่เราลงจากรถนะ แล้วก็มาถ่ายรูปกันนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูใน station ที่สองกันว่าจะมีความสวยงามแปลกแตกต่าง แล้วก็มีสีสันที่เด่นสีสดใสมากกว่าตรงนี้หรือเปล่านะฮะ แต่เท่าที่ดูตรงนี้สีมันไม่ค่อยจะเด่นสักเท่าไหร่นะครับ นี่ครับเพื่อนๆเห็นนะฮะ อันนี้วิววิวที่ผมซูมเข้าไปด้านในนะฮะ ก็จะเห็นเป็นหินนะฮะ เป็นเส้นสีๆเลยนะ ก็จะมีตรงนี้ที่เห็นสีเหลือง สีเขียว สีแดง สีชมพูนะครับ สีส้ม ไปกันครับ เดี๋ยวเราไปจุดที่สองกันนะฮะ จุดแรกก็เรียบร้อยแล้ว ขึ้นรถบัสกันดีกว่า ไกด์ของผมน่ารักมากนะฮะ เขาช่วยแปลภาษาจีนนะฮะที่อยู่บริเวณเสานะฮะทั้งสองด้านซ้ายขวานะฮะให้ผมฟังพร้อมกับป้ายด้านบนนะแต่ป้ายด้านบนจำไม่ได้จำไม่ได้จริงๆฮะว่ามันคืออะไรนะแต่เขาบอกว่าที่เขาเขียนภาษาจีนเนี่ยเสาแรกบอกว่าที่นี่เนี่ยจางเยี่ย Mountain เนี่ยนะฮะเป็นภูเขาที่สวยสุดอันดับหนึ่งนะฮะแล้วก็ไม่มีใครที่จะเปรียบเทียบกับความสวยของที่นี่ได้นะฮะจริงหรือเปล่าครับ อ่านี่เป็นไอศครีม special นะ ของในจางเยี่ย Mountain นะฮะสวยงามมากครับอ๋อมีสีชมพูด้วยนะครับ สาวก็น่ารักนะครับ หนทางยังอีกยาวไกลนะฮะ ต้องเดินขึ้นไปตรงนู้นไปถึงยอดเขานะ ข้างบนนะเพื่อไปถ่ายรูปนะครับ หายใจไม่ออก สุดท้ายเราก็ สุดท้ายผมก็ทำได้นะ เดินขึ้นไปถึงข้างบน หอบเลยครับ ถ้าไม่ใช่เพราะเพื่อนๆนี่ไม่เก็บ ภาพมาฝากแน่นอนมันเหนื่อยจริงนะตอนนี้หายใจไม่ออก เหนื่อยมากเลยครับ ก็ ฝากเพื่อนๆนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจนะในการทำคลิปฝากกันด้วยนะ โคตรเหนื่อยเลยครับ คุ้มค่าแค่ไหนครับ กับวิวที่สวยๆแบบนี้ ในจุดที่สองนะฮะที่เราขึ้นมากัน ก็เป็นทางขึ้นที่สูงนะ แต่ก็คุ้มนะฮะที่ได้เห็นวิวแบบนี้ ตรงนี้นี่ไม่ค่อยมีสีสายรุ้งสักเท่าไหร่นะฮะ แต่ก็จะเป็นแบบภูเขาเป็นลูกๆลูกๆลูกๆนะฮะ ซ้อนกัน ถ้าเทียบระหว่างจุดหนึ่งกับจุดสองเนี่ยผมว่ามันมีความแตกต่างนะครับจุดหนึ่งเนี่ยภูเขาจะเป็นเนินเตี้ยแต่เราจะเห็นสีสันสายรุ้งที่เยอะกว่าส่วนจุดที่สองเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นสีสันสักเท่าไหร่แต่เราจะเห็น top view แล้วก็เห็นเขาเนี่ยเป็นลูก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 นะฮะสลับกันฮะก็ความสวยมันจะแตกต่างกันนะครับไปครับเราไปลุยจุดที่สามกันต่อครับ ไปครับเราไปลุยจุดที่สามกันนะครับ บอกได้เลยว่าอยากจะร้องเพลงนี้ครับ เหนื่อยเราไม่เหนื่อย เมื่อยเราไม่เมื่อยเราลุยไปเรื่อยๆเราไม่เมื่อยเราไม่เหนื่อยฮะนึกถึงตอนเชียร์กีฬาสีฮะจะได้มีกำลังใจฮะในการที่เราจะเดินขึ้นบันไดกันไปอีกนะฮะบอกได้เลยว่าจุดที่สามนี้ก็ไม่ใช่ย่อยฮะเดี๋ยวดูด้านหลังสิครับ นี่พาเพื่อนๆดู นู่นฮะ เราต้องไปนู่ นนู่นแล้วก็ขึ้นไปนู่นนะลงตรงนู้นนะฮะ โอ้แต่ละจุดนี่บอกได้เลยว่า ถ้า ไม่มีแรงใจนี่ไปไม่ถึงนะครับใจเต็มร้อยครับลุยครับ ลุงคนนี้น่ารักมากนะครับ ถ่ายรูปให้กับคุณยายนะ แก่แล้วก็ยังพากันมาเที่ยวนะฮะโอ้โห ยอดครับจุดสุดท้ายของวันนี้นะครับก็เป็นจุดที่สี่นะครับ มีสัญลักษณ์นี่ฮะกวางเหลือแต่ซี่โครงฮะ เพราะว่าสงสัยบริเวณแถวนี้ไม่มีทุ่งหญ้าให้กวางกิน ผมว่าจุดที่สี่ตรงนี้สวยที่สุดเลยครับภูเขานี่ก็จะมีลายเป็นเส้นๆแถบเป็นสีๆนะครับสวยงามมากครับ ไม่ผิดหวังครับในวันนี้มาจุดที่สี่ ที่ Rainbow Mountain นะฮะทุกอย่างมันต้องเป็นสีสันนะครับดูไอศกรีมนะครับนี่มีสองสีเหมือนกันนะฮะจะได้เข้ากับบรรยากาศสีใสรุ้งนะครับแท่งละสิบหยวนนะครับ ข้าวโพดน่าทานเลยฮะ จุดที่สี่นะครับก็เป็นจุดไฮไลท์แล้วก็เป็นจุด ที่สวยที่สุดจริงๆนะครับเพราะว่าบริเวณตรงจุดนี้เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับมันจะเป็นแบบเป็นเนินเขาเล็กๆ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 นะฮะสลับกันไปเหมือนฟันปลาเลยนะครับ แล้วก็จะมีภูเขาที่เป็นสีสายรุ้งเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับก็เพื่อนคนไหนนะครับที่มาที่ภูเขาสายรุ้งจางเย่เนี่ยฮะก็จุดที่สี่นะครับไม่ควรพลาดจริงๆนะจุดที่สี่นะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับเห็นตรงพื้นนะฮะมันก็จะเป็น หินทรายแดงนะครับที่ภูเขาสายรุ้งจางเย่เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นภูเขาหินทรายแดงนะครับสลับซับซ้อนนะฮะอันนี้เนี่ยก็ก่อตัวกันมาแบบเป็นล้านๆปีเลยนะครับ แล้วก็จะทำให้เกิดธรรมชาติที่สวยงามแบบนี้นะครับแล้วเพื่อนสงสัยไหมฮะว่าทำไมเนี่ย เอ่อมันถึงมีสีสายรุ้งแบบนี้ที่เป็นสีสายรุ้งเนี่ยนะฮะเกิดจากลมนะครับแล้วก็ฝนนะครับที่กัดเซาะลงไปบริเวณพื้นผิวด้านล่างนะครับ แล้วก็พวกแร่ต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดเป็นสีสันสวยงามแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆครับที่ภูเขาสายรุ้งจางเย่เนี่ยนะครับ ไม่ได้มีแค่มาดูวิวนะฮะเขายังมีกิจกรรมให้เราขี่อูฐด้วยนะฮะเห็นไหมเพื่อน ตรงนี้ฮะก็จะมี อูฐเต็มเลยฮะให้เราขี่นะฮะแล้วก็ถ่ายรูปผมว่าจะเหมือนวิวที่เหมือนอูฐเดินในทะเลทรายเลย ตรงบริเวณ station ที่สี่นะฮะก็ จะมีเคาน์เตอร์ตรงนี้ฮะเป็นเคาน์เตอร์เนี่ยขายตั๋วทำกิจกรรมบริเวณแถวนี้นะครับก็จะมีทั้ง นั่งเฮลิคอปเตอร์บอลลูนนะครับหรือพารามอเตอร์นะฮะก็เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเนี่ยเข้าไปดูว่า เขามีช่วงเวลาไหนบ้างแล้วก็ราคากิจกรรมแต่ละอย่างเนี่ยราคาเท่าไหร่นะครับการขึ้นบอลลูนเนี่ยมีอยู่สองเวลานะช่วงเช้า สิบโมงครึ่งแล้วก็ตอนเย็นประมาณห้าโมงครึ่งนะครับ ก็ คนละน่าจะสองร้อยหยวนนะครับ วันนี้กลับไปถึงที่ซีหนิงแล้วนะครับคืนนี้เราก็ กะว่าจะไปเดินหา อาหารฮ่องกงอาหารกวางตุ้งทานกัน ก็กำลังตามล่าหาอาหารกวางตุ้งอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสได้ทานอาหารกวางตุ้งหรือเปล่า เย้เจอแล้วครับ ร้านอาหารกวางตุ้งนะครับโอ้ยมีติ่มซำด้วย สุดสุดสุดเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าร้านมีอะไรบ้างเนี่ย เออ โอ้ยมีหา มีหานะครับ สุดท้ายเราก็ตามเจอจนได้นะกวางตุ้งใช่นะฮะหรือว่าอาหารกวางตุ้งนะฮะ ก็อยากกินมากๆเลยว่ามาที่เนี่ยยังไม่ได้ทานอาหารกวางตุ้งอยากกินข้าวมากนะครับแล้วก็เมนูวันนี้ที่เราสั่งเนี่ยเราสั่งห่านย่างนะฮะแล้วก็จะเป็นหมูแดงหรือหมูกรอบเนี่ยอันนี้ก็อ่านไม่ออกนะครับแล้วเราก็มีสั่งซุปเนี่ยเป็นซุปฮอตพอตนะครับแล้วก็ร้านนี้เขาจะมีติ่มซำด้วย อ่ามีไอ้พวกตรงนี้เนี่ยเราสั่งตรงนี้มาสามารถที่จะมาลวกตรงนี้ได้นะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นพวกเมนูเมนูเป็นเมนูผักนะครับ แล้วก็จะมีข้าวอบปลาด้วยนะครับก็ดูจาก ก็ดูจากหน้าตาอาหารแล้วก็น่าทานนะฮะแต่ว่าน่าเสียดายอย่างนึงคือไม่มีข้าวเปล่า เราจะทานอาหารย่างยังไงเสียดายตรงนี้ฮะเดี๋ยวเราลองดูเมนูอาหารก่อนว่ามันจะอร่อยหรือเปล่านะฮะมาทานที่จีนนะครับ นะ มะนาวมานี่เหมือนส้มปี๊ดเลยครับ เขาก็จะหั่นมาเป็นแบบปอกหัวอย่างนี้นะฮะเปิดจุกเปิดจุก บีบไปเลยโอ้เม็ดเต็มเลยนะครับ หั่นย่างมาแล้วครับ ข้างล่างนี่เขามีไฟด้วยไฟอุ่นมามันจะได้ร้อนๆอาหารย่าง ฟองเต้าหู้ทอดมาเป็นถาดใหญ่ๆเลยอันนี้ก็เป็นฟองเต้าหู้ แบบเปียกนะครับ หนังกรอบมากครับ ที่นี่เขาไม่ใช่เป็ดนะครับเขาเป็นห่านย่างแล้วเนื้อเขาแบบนุ่มหนามาก โอ้น้ำซุปเดือดเลยฮะนี่ก็เป็นน้ำซุป ต้มไก่นะครับ แล้วก็มีกระเพาะหมูด้วยนะฮะเขาจะบริการน้ำซุปให้เราดื่มก่อนนะครับ ให้เราดื่มน้ำซุปนะครับโอ้พนักงานนี่หล่อมากนะครับ สาวๆกรีดการ์ดนะฮะ โอ้ น้ำซุปหวานมากนะเหมือน บ้านเราก็ต้มกระเพาะหมูนะครับต้มกระเพาะหมูพริกไทยโอ้ยหวานอร่อยมากเลย อ๋อเขาจะมาคลุกให้ด้วยนะครับเป็นข้าวอบปลากับกุนเชียงนะครับในหม้อดิน ข้าวก็จะไม่ไหม้หน่อยนะครับ เขาก็จะคลุกให้โอ้ยข้าวหอมมะลิจากบ้านเราหรือเปล่าเนี่ยครับ เม็ดล้วนๆสวยๆนะครับ ผมเสียดายมากๆเลยนะครับที่ไม่ได้มีโอกาสได้นั่งบอลลูนขึ้นไป ดูวิวจากด้านบนลงมานะครับเพราะว่าเนื่องจาก ลมมันแรงนะฮะเขาก็เลยไม่อนุญาตให้ขึ้นบอลลูนครับเพราะว่าไฟจะไหม้บอลลูนเรานะครับก็ไม่เป็นไรครับเราก็จะได้กลับชิงไห่เร็วนิดนึงนะครับก็พรุ่งนี้เราจะต้องเดินทางไปที่ทิเบตนะครับเอาไว้เจอกันที่ทิเบตนะครับบ๊ายบาย